นี่คือเรื่องราวสุดหลอนที่หลายคนเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แดน ริเวรา วัย 54 ปี นักล่าท้าผีชื่อดังของอเมริกา เสียชีวิตกระทันหันในโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกตติสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ขณะออกทัวร์ Devils on the Run ที่เขาโฆษณาว่าเป็นทัวร์เผชิญหน้าความมืดของจริง แต่ความสะพรึงของทัวร์นี้ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่สิ่งที่เขานำมาด้วย เพราะเพียงไม่นานก่อนจะเสียชีวิต แดน ริเวราเพิ่งแกะกล่องตุ๊กตาแอนนาเบลของจริง ที่ถูกล็อกไว้แน่นหนามานานหลายสิบปี ในพิพิธภัณฑ์ของตระกูลวอร์เรน ของต้องห้ามที่ครอบครัววอร์เรนเตือนแล้วเตือนอีกว่า ห้ามแตะ ห้ามย้าย ห้ามเปิดกล่อง จุดเริ่มต้นของเรื่องหลอน ย้อนกลับไปในปี 1970 ตุ๊กตาแอนนาเบล ที่จริงแล้วเป็นตุ๊กตาผ้า Raggedy Ann ถูกมอบเป็นของขวัญให้กับนักเรียนพยาบาลในเมืองฮาร์ตฟอร์ด รัฐคอนเนตทิคัต หลังจากรับตุ๊กตามาอยู่ในห้องพัก เธอกับรูมเมทก็เริ่มพบกับเหตุการณ์ประหลาด ตุ๊กตาย้ายที่เอง ปรากฏลายมือเขียนข้อความขอความช่วยเหลือ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง คู่หมั้นของเธอถึงกับถูกบีบคอโดยไม่มีใครอยู่ใกล้ สุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากนักปราบผีชื่อดังในยุคนั้น เอ็ดและลอเรน วอร์เรน วอร์เรนตรวจสอบและบอกว่า มีวิญญาณที่ไม่ใช่เด็กเข้าสิงตุ๊กตา วิญญาณนั้นพยายามหลอกให้สงสารเพื่อให้รับอนุญาตให้อยู่กับเจ้าของ แล้วค่อยๆ สร้างความปั่นป่วน หลังทำพิธี วอร์เรนจึงนำตุ๊กตามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ออกเคาท์ในตู้กระจกไม้หนาทึบ พร้อมป้ายคำเตือนที่เขียนด้วยลายมือ ห้ามเปิดเด็ดขาด แดน ริเวราซึ่งเป็นนักล่าท้าผีชื่อดัง ได้สิทธิ์เข้าถึงตุ๊กตาแอนนาเบลจากผู้สืบทอดของวอร์เรน และนำมันติดตัวไปด้วยในทัวร์ Devils on the Run ทั้งที่มีคำเตือนชัดเจนจากโทนี่ สเปอร่า หลานชายของเอ็ด วอร์เรน ซึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ห้ามเปิดกล่องนี้เด็ดขาด ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ใช่ของเล่น มันมีพลังงานลึกลับ และมันเคยก่อเรื่องแปลกๆ มาหลายครั้งแล้ว แต่ริเวราไม่ฟัง เขานำแอนนาเบลไปเปิดโชว์กลางอีเวนต์ พร้อมพูดหยอกล้อว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ตั้งแต่วันนั้นทัวร์ของเขาเริ่มเต็มไปด้วยเหตุการณ์ไม่ปกติ อุปกรณ์จับคลื่นวิญญาณพัง ทีมงานเจ็บป่วยกระทันหัน ผู้ร่วมทัวร์บางคนเกิดอาการหลอน และในคืนหนึ่งที่โรงแรมในเกตติสเบิร์ก แดน ริเวราถูกพบเป็นศพในห้องพัก โดยไม่มีบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แพทย์ชันสูตรยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้แน่ชัด และจนถึงตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ หลังจากข่าวแพร่สะพัด หลายคนเริ่มย้อนกลับไปดูคลิปที่ริเวราเปิดกล่องตุ๊กตาในไลฟ์สด หลายคนอ้างว่าเห็นเงาประหลาดหรือเสียงกระซิบแฝงอยู่ในวิดีโอ แม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพลังลึกลับของแอนนาเบลจริงหรือไม่ แต่หลายเสียงในวงการล่าท้าผีก็เตือนว่า มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกรบกวน แม้จะพูดถึงก็ตาม ตุ๊กตาแอนนาเบลที่แท้จริง ไม่ใช่ตุ๊กตาน่ากลัวแบบในหนัง แต่เป็นตุ๊กตาผ้าหน้าตาน่ารัก ปัจจุบันตุ๊กตายังคงถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์ของครอบครัววอร์เรน พร้อมกล่องล็อกพิเศษ และมีนักบวชอวยพรเสมอ เรื่องราวของแอนนาเบลกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับจักรวาลหนัง The Conjuring Universe โดยเฉพาะในภาคแอนนาเบลทั้ง 3 ภาค หากคุณเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ บางทีคุณอาจจะต้องเชื่อว่า ของบางอย่างไม่ควรถูกเปิดออก ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ไว้ก่อนนอน เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงชวนขนลุก เรื่องลับจากทั่วโลกที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังก่อนนอนทุกคืน